สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับแนะนำเมาส์ Nubwo นะฮะซีรีส์ X อ่าชื่อรุ่นว่า Alien นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีสีขาวสีดำนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นะฮะ อ่า มีปุ่มข้างสองปุ่มนะครับไว้เซตมาโครนะฮะ แล้วก็ด้านใต้จะมีปุ่มปรับค่า DPI นะครับเซตได้สี่ rate มีปุ่มปรับไฟแล้วก็ปุ่มเปิดปิดมาโครประมาณนี้นะครับ นี่เป็นหน้าหน้าตากล่องแพ็กเกจนะครับ เป็นกล่องสีดำนะครับมีแถบเหลืองเนาะ ประมาณนี้ จุดเด่นของเมาส์ตัวนี้นะฮะเจ้าเอเลี่ยนนะครับเรียกง่ายๆว่าเอเลี่ยนละกัน ก็คือสามารถเซตมาโครได้อ่าแต่วันนี้จะมาลองเซตกับเกม Point Blank ให้ดูนะฮะเดี๋ยวลองเซตให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตัวเจ้าซอฟต์แวร์ของ Alien เนี่ย สามารถหาได้สองวิธีนะครับก็คือหนึ่งในกล่องแพ็กเกจเขาเนี่ยจะมีแผ่นมาให้นะครับพร้อมกับคู่มือเนาะมีภาษาไทยด้วยนะครับในคู่มือตัวนี้ แล้วก็วิธีที่สองก็คือไปโหลดที่หน้าเว็บไซต์นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะครับ nub นะครับแล้วก็ wo นะครับแล้วเข้าตรงหัวข้อเกี่ยวกับเป็นภาษาไทยนะแล้วก็ดาวน์โหลด พอเข้าปุ๊บเนี่ยก็คือเลือกชื่อที่รุ่น Alien ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดู ซอฟต์แวร์กันครับผม โอเคครับผมก็นี่จะเป็นตัวหน้าตานะครับซอฟต์แวร์ของตัว Nubwo นะครับ X Series นะฮะอันนี้จะเป็นเมาส์รุ่น Alien นะครับอย่างที่บอกไป เบื้องต้นอันนี้หน้าหน้าซอฟต์แวร์จะมีสองหน้านะครับก็คือเป็นหน้าเมาส์แล้วก็หน้าตัวมาโครนะครับเดี๋ยวดูหน้าแรกก่อน ก็คือนี่นะฮะ Key Setting มีทั้งหมดหกปุ่มนะครับ สามารถตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้ นะครับ นี่เลยเป็นคลิกขวาคลิกซ้าย forward backward มี triple click ด้วยนะฮะปุ่มปรับ DPI ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ อาร์ จี บี มาโครของ Windows นะครับแล้วก็มัลติมีเดียมีไฟ key ก็คือปุ่มยิงนั่นเอง Single Key นะครับ Combo Key Combo Key ก็คือเหมือนกับว่าเซตหลายๆคำสั่งรวมกันได้แล้วกดออกมาทีเดียวเลยเป็นชุดเลยนะครับเร็วกว่ามาโคร แล้วก็นี่สำคัญครับ macro key นะครับประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็สามารถเซตได้สองโปรไฟล์คือโหมด A กับโหมด B นะครับ แล้วก็มีกลุ่ม default เนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ response rate นะครับ ก็มาตรฐานครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย และ หนึ่งพัน นะครับ DPI ของเจ้าตัว Alien นะฮะ ก็คือตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถึง สี่ร้อย เราสามารถตั้งได้ สี่ ระดับนะครับ โดยสามารถเลือกสีได้ด้วยนะฮะ สมมติอันนี้ของพี่ตั้งเป็นสีแดงนะครับโปรไฟล์อันหนึ่ง เราสามารถจิ้มได้เลยว่าจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ หกจุดแปดล้านสีไปเลย เนาะแล้วเสร็จปุ๊บสมมติอันนี้เราจะใช้เป็นสักสมมติพันห้าเอากดเป็นพันห้านะครับส่วนอันนี้ สามพัน สี่พัน อะไรก็ว่าไปนะฮะ ตั้งได้แล้วแต่เราเลย ประมาณนี้ แต่พี่จะใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน หมดเลยนะแล้วเปลี่ยนสีไฟเล่นเอาเนาะ อันนี้เป็น DPI Effect นะครับ ก็คืออย่างอย่างที่บอกไปว่าฟังก์ชันใต้เมาส์นะครับ จะมี on มี beat แล้วก็ off นะครับ ก็คือกดได้ที่ใต้เมาส์เลยเลื่อนขึ้นได้เลยนะครับ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของ macro นะ โอเคครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการเซตมาเซตค่ามาโครนะครับของทาง shotgun โอเค ตรง macro name นะครับ ก็ใช้ชื่อเลยเป็น shotgun นะครับ เสร็จแล้วก็กด new เหมือนเดิมนะครับ ปั๊บจะมีหัวข้อขึ้นมานะครับ เป็นชื่อฟังก์ชัน shotgun ชุดคำสั่งที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลขสามเลขหนึ่ง นะครับเบื้องต้นก็กด start ก่อน ปั๊บ แล้วก็คลิกซ้ายนะฮะ แล้วก็สาม หนึ่ง แล้วกด stop นะครับ ปั๊บ เสร็จปุ๊บ ตัวค่า millisec เนี่ยครับ พี่ยังคงใช้เป็น ยี่สิบ อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า ยี่สิบ เนี่ยเป็นค่าที่ดีที่สุดนะครับ คือน้องๆบางคนอาจจะมีสูตรของตัวเองนะครับ มีเคล็ดลับของตัวเอง ก็อาจจะไปลองปรับแต่งกันดูนะครับ แต่คือค่า ยี่สิบ เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ที่ทำให้มันใช้งานได้นะครับ ก็สามารถไปปรับแต่งกันได้ละกันนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เสร็จปุ๊บ ก็ confirm นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าเมาส์นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็เปลี่ยนปุ่มอื่นนะครับ เป็นปุ่มคลิกซ้ายก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นอ่าพี่เปลี่ยนปุ่มสี่นะครับ แล้วก็ปุ่มหนึ่งนะครับ ใช้เป็น macro key นะครับ เลือกเป็น shotgun ส่วนฟังก์ชันในการใช้งานก็ยังเป็นข้อหนึ่งนะครับ loop time หนึ่งเหมือนกับตัว sniper เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกับอีกเครื่องหนึ่งกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวต่อจากเครื่องเมื่อกี้นะครับ อันนี้ย้ายมาเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวลอง test ตัว macro ของ shotgun นะครับ ลูกซองนั่นเอง นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ อย่างที่ test ไปเมื่อกี้ก็คือ save เข้าไปที่ปุ่มคลิกซ้ายปุ่มเดียวนะครับ ใช้ความเร็วที่ ยี่สิบ millisec นะครับ ทุกปุ่มเลย น้องๆก็สามารถไปปรับแต่งเป็นของตัวเองได้นะครับ หรือเผื่อบางคนมีตัวเลขที่เร็วกว่านี้นะครับ ลองดู นะครับ โอเค ยิงกำแพงเหมือนเดิมนะฮะ ก็ปกติแล้วเนี่ยลูกซองอ่ะถ้าจะยิงไวๆใช่ไหมครับก็ต้องกดคลิกซ้ายแล้วก็เลขสามเลขหนึ่งแต่อันเนี้ยเนี่ย อันนี้เรากดปุ่มเดียวเลย ไม่ยังหมวกหลุดอีกอ่ะ อันนี้คือแบบเซตไปในปุ่มคลิกซ้ายปุ่มเดียวเลยนะครับอ่ะลองดูอุ้ย นี่อ่ะคลิกซ้ายปุ่มเดียวนะครับ นี่เลยยิงปุ๊บเปลี่ยนปืนเองแล้วยิงต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองยิงบอทให้ดูครับ คือถ้าแบบเรากดเองเนี่ยเราต้องกดกดเปลี่ยนปืนเปลี่ยนมีดอะไรเงี้ยวุ่นวายนะครับนี่เราคลิกเดียวเลยเดินยิงได้เลย นะ นี่เลย เป้าจุดเล็งตรงหัวแตกนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ไอตัวกระสุนแม่นด้วยนะถ้าเกิดใส่กระสุนแม่นก็จะยิงง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้โห สามนัดนะ ประมาณนี้นะครับผม